สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะพามาดูต้นมะพร้าวเมื่อปีที่แล้วคุณยายได้ทำคลิปให้ดู เป็นวิธีการที่ช่วยให้ต้นมะพร้าวนี่เตี้ยนะคะ คุณยายเอามาลงสามต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ้าวคำว่าเตี้ยนั้นก็คือเขาจะต้องโคนเขาเนี่ย จะต้องไม่สูงขึ้นนะคะทำอย่างไรโคนต้นเขานี่จะอยู่ต่ำที่สุดให้ได้ คุณยายก็เสนอไปแล้วว่ามีวิธีการก็คือเห็นไหมคะว่า อันเดิมที่คุณยายทำให้ดูเนี่ย เห็นไหมคะเขาก็จะแตกออกด้านข้างก็คือทำง่ายๆค่ะ ด้วยการกรีด คุณยายเรียกว่ารกมันนะคะ กรีดรกช่วย เมื่อก่อนคุณยายกรีดเห็นไหมคะ รกไม่มีเขาก็แตกออกด้านข้างเยอะเลยค่ะ เขาก็จะแตกออกไม่แนบชิดติดกันขึ้นมาสูงขึ้นสูงขึ้น ถ้าเราไม่แยกรกออกจากกันนะคะ ไม่ตัดเขาก็จะสูงยอดเขาก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะไม่ขึ้นโคนสักทีนะคะ โคนก็ไม่ติดดิน เขาก็จะเหนียวแน่นนะคะ โอบกอดกันแล้วก็แตกยอดสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น <coughs> คุณยายก็มีความคิดว่าคุณยายต้องช่วยแล้วนะคะ ก็คือตอนที่เขายังเล็กอยู่คุณยายก็กรีด ตอนนี้เขาเหนียวติดกันเลยค่ะ เขาเลยไม่แยกออกไงคะ พอใบนี้ไม่แยกออกจากต้น เพราะมีตัวนี้เป็นตัวยึดให้ติดกันลำต้นเขาก็เลยไม่โต เขาก็จะมีแต่พุ่งยอดพุ่งยอดสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเขาได้ตัวนี้ได้ออกจากกันง่าย ๆ เนี่ยลำต้นเขาก็จะใหญ่นะคะ โคนต้นเขาตรงนี้พอใหญ่แล้วก็จะกลายเป็นคอต้นเขานะคะ คอต้นใหญ่แล้วเขาก็จะออกดอกเร็วนะคะ คุณยายก็มีวิธีการแนะนำง่ายๆ คือทำยังไงก็คือช่วยให้ตัวยึดนี้มันออกจากกัน ก็กรีดเลยค่ะ ต้องเอามีดคมนะคะ อันนี้มีดไม่คมค่ะ เป็นมีดตัดกรรไกรตัดกิ่งไม้ ก็ไม่ค่อยคมแล้วก็เห็นไหมคะ เราก็แยกออกฮะ มันก็จะออกจากกันง่ายๆ สังเกตนะคะ ที่ทำให้ดูเนี่ยก็คือผ่านไปผ่านมาก็เห็นแต่ว่าไม่มีเวลาจะทำแล้วก็ยึดนู่นแหละทำยังไงข้างล่างเขา อันไหนที่มันแก่แล้ว ก็เอาออกทิ้งแล้วก็ดึงออกไปเลย เนี่ยที่มันเกาะกันให้เหนียวแน่นอยู่เนี่ยเราก็กรีดออกเลยค่ะ กรีดเลย เนี่ยกรีดขึ้นมา แต่ต้องเอามีดโกนนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วตัวยึดเขาก็จะไม่ยึดกัน เขาก็จะทางออกจากกันนี่ได้ดีที่สุด นี่ยังไม่ได้ออกเลยค่ะ มีดคุณยายไม่คม อ๋อออกแต่ชั้นนอก แต่ชั้นของกิ่งนี้ยังไม่ออก เนี่ยเห็นไหมคะ กรีดขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้มันช้ำนะคะ เพราะว่ามีดตัวนี้ต้องใช้แรง เนี่ยพอเสร็จแล้วมันก็จะแยกจากกันง่ายขึ้น เห็นไหมคะ เวลาเขาแยกจากกันเนี่ย เขาก็จะทางออกนะ อันนี้ก็จะออกจากกันเลย เนี่ย เห็นไหมตัวยึดนี่ก็จะทำให้ทางออกจากกัน แล้วเขาก็จะโตเร็วนะคะ จะขึ้นโคนขึ้นลำต้นเร็ว ก็คือลำต้นก็จะอยู่ติดดินนั่นเอง จริงคุณยายต้องไปด้านโน้นด้วย แต่ว่าก็ทำให้ดูพอให้เห็นวิธีการนะคะ เห็นไหมเขาจะแยกจากกันง่าย ๆเลยค่ะนะพอแยกแล้วมันก็ขึ้นโคนการที่จะเกาะกันขึ้น เป็นยอดสูงๆนี้มันก็ลดการเพิ่มยอดนะคะ เห็นไหมเขาก็จะแตกออกจากกันแตกออกจากกัน ก็เป็นวิธีการที่ทำให้ต้นมะพร้าวนี้เตี้ยค่ะแล้วก็จะโตเร็ว แล้วก็ช่วยดึงเขาอีก <coughs> ช่วยดึงเขา ตรงไหนที่ไม่แตกนี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ยังไม่ออกจากกัน เนี่ย แล้วก็ช่วยตัดอีกนะคะ ถ้าตรงนี้ไม่ออกจากกัน กิ่งนั้นก็จะไม่แยก แล้วก็ช่วยเขาอีกหน่อยนึงแล้วก็กรีดขึ้นมาเลยค่ะ แต่ว่าถ้าไปซื้อมีดโกน อันละ2 บาท อันละ5 บาทนั่นมาจะดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ก็จะช่วยให้ตัวนั้น กิ่งนั้นแยกออกไปง่ายเนี่ยมันก็จะถ่างออกไป ก็จะทำให้ลำต้นนี้โต แค่นี้ละค่ะวิธีการ แต่ว่าเราควรจะทำบ่อยๆนะคะ ของคุณยายก็ผ่านไปผ่านมาแต่ไม่มีเวลา แล้วเราก็เก็บอันนี้ให้สะอาดด้วยค่ะกรรไกรตัดออก อันนี้ทำให้ดูนะคะ มันจะทำให้ไม่สูงชะลูดขึ้นไปข้างบนค่ะ ถ้าเราเจอมันเป็นอีกนะคะ มันรัดแน่นนะ มันจะมีตัวรกเกาะอีกแล้วก็ทำบ่อยๆเสร็จแล้วเราก็กรรไกรเล็มออกให้หมดเลยให้สะอาด คุณยายไม่ได้เอามา คุณยายก็มาเล่าให้ฟังวิธีการเฉยๆนะคะ เป็นประโยชน์นะ ใครที่ปลูกมะพร้าว แล้วเขาก็จะขึ้นโคน นะลำต้นเขาก็จะเตี้ยแล้วก็จะออกดอกออกผล เร็วนะคะ ต่ำสุดเลยค่ะไม่ออกสูง เห็นไหมคะง่ายไหม ต้นนี้ ใหญ่เร็วมากเลยค่ะโตเร็วมาก คุณยายก็นำเสนอเป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกก็ทำแล้วเห็นไหมคะใบเขาถ่างออก ลำต้นเขาก็เลยโตเร็วนะคะก็เลยแตกออกเร็ว เมื่อกี้ยังกอดกันอยู่เลยค่ะพอกรีดออกมา เห็นไหมดอก ยอดเขาก็จะพุ่งขึ้นแยกเขาเรียกว่า ถีบอันนี้ให้ออกด้านข้าง ถีบตัวนี้ให้ออกด้านข้าง พอตัวนี้พวกนี้ออกด้านข้าง มันก็จะเกิดเป็นลำต้น หนาลำต้นแข็งแรง นะลำต้นก็จะสูงอยู่ตรงนั้นติดดิน การออกดอกออกผลก็จะออกง่ายๆอยู่แถวแถวดินนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นปีที่ ถ้าครบเดือนธันวานี้ต้นนี้ก็จะ2 ปีพอดีนะคะ ก็เราก็ดูต่อไปว่า ความคิดของคุณยายนี่จะเป็นยังไง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณยายทำเนี่ยก็คือมันมาจากความคิดว่า มันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้ คุณยายก็ลงมือทำแล้วก็สังเกตว่ามันจะใช่ไหม ที่คุณยายจะนำเสนอวันนี้ก็คือในหัวข้อ วิธีการ <coughs> ทำให้ ต้นมะพร้าวนี้เตี้ยกว่าปกติออกผล ต่ำนะไม่อยู่สูงนะคะ ออกผล ใกล้ๆกับดินมากที่สุดก็คือออกผล เร็วนั่นเองนะคะจะเชื่อได้ไม่ได้ติดตามคุณยายนะคะ อย่าลืมค่ะกดติดตามคุณยายด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะในช่องนี้มีอะไรเยอะแยะมากมาย มีทั้งความรู้ด้านการศึกษาใครที่เป็นครูก็มาดูว่าสอนภาษาอังกฤษ สอนวิชาภาษาไทยเด็กเล็กๆสอนเด็กอนุบาลให้อ่านภาษาอังกฤษได้ อ่านออกเสียงได้ถูกต้องสะกดคำได้ถูกทั้งวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษนั้น คุณยายก็มีวิธีการนะคะคุณยายค้นพบนะคะอยู่ข้างในช่องของคุณยายนี่หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านการเกษตรนะคะ การทำปุ๋ยเองนะคุณยายก็ได้ปุ๋ยสดขึ้นมานะคะ ปุ๋ยสดที่ยังไม่มีนะคะยังไม่มีคำว่าปุ๋ยสดแต่คุณยายก็ทำให้มันเป็น รูปธรรมขึ้นมาแล้วปุ๋ยสดคืออย่างไร ลองเข้าไปดูในคลิปคุณยายนะคะปุ๋ยสดดีกับต้นไม้นะคะใช้ กับต้นไม้ได้ทุกประเภท เมื่อรดลงไปแล้ว 7 วันได้ผลเลยค่ะ ได้ยอดใหม่ที่สวยงามนะ ใบออกมามันเลยค่ะ ยอดสวย ยอดมุก เขาเรียกว่ายอดอ้วนนะคะ คำว่าปุ๋ยสดทำอย่างไร เอาอะไรมาทำจึงเสร็จภายในไม่ถึงครึ่งนาทีก็ใช้ได้แล้ว ลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะแยะเลยค่ะ ในช่องคุณยาย คุณยายก็คือตั้งชื่อว่าหลากหลายความรู้นะคะ ลองติดตามเข้าไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ